โอเคนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับ โอ้วันนี้จะมาแจกทรงนะครับคันนี้นะ ทำไมสีมันไม่ตรงปกวะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ประมาณนี้ นะครับ ก็มาดูกันนะแต่งยังไงให้ได้ทรงนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับก็ มาดูกันนะ อันนี้เป็นล้ออาร์กอนนะครับ ล้ออาร์กอน 1.4 นะ โอ้แสง หน้าหลังเลยนะทุกคนอาร์กอน 1.4 นะ ยางหน้าก็จะเป็นเบอร์200นะครับ คันครับ เห็นไหม200หน้าหลังเลยนะ นี่ทรงประมาณนี้ หน้ามันเช็ดไปนะครับ ก็ โหลดหน้านะครับ ไม่ได้ตัดโชคนะครับ ไม่ได้ปาดบางคนด้วยนี่เห็นไหม โหลดแค่แกนชนบางโคนนะครับก็พอนะ ประมาณ 0.5 นะครับ บางโคนก็เป็นของบางลมครับ อันข้างหลังก็ของ125ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับบางคนก็ ใช้กันได้ลงล็อกกันนะรูน็อตรูอะไรตรงหมดนะทุกคน แล้วก็ อะไรอีกล่ะ ยางเอาแล้ว รอเอาแล้ว มาดูข้างหลังกันครับ ข้างหลัง เนี่ย ข้างหลังเป็นยาง200เหมือนกันนะ นี่ ทรงประมาณนี้ อาร์มก็จะเป็นอาร์มเดิม110นะทุกคนโชคก็โชคเดิม110นะประมาณ320มิลนี่แหละโชค110อาร์มเดิม110นะ เก็บสภาพใหม่นะครับทุกคน แต่ก่อนอันนี้ผมใส่โชคโชว่านะครับเลยตัด ก็เสียดายอยู่นะครับไม่เป็นไรค่อยซื้อใหม่แล้วกัน ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ เบาะเป็นเบาะเอกหน้าท้องครับ ทรงบางสองตอนนะไม่บางมากนะทุกคนก็ ประมาณนี้ ท่อเป็นท่อเคนห้อยยางนะครับ คุณว่าไหม ได้การไหมทุกคนว่าคือ เสียงเบาขออภัยนะครับแนะนำให้เปิดลำโพงขึ้นนะประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้เลยนะ ดูบังคาบูกัน ให้ทุกคนบังคาบู ดูฝั่งนี้ นี่ ทำตามกันได้นะครับ บางคนเป็นของบางลมนะใส่กันลงล็อกเลย ทำไมถึงใส่บางคนบางลมนะครับก็ บางคนบางลมมันไอ้นี่นะครับมันกดลงนะผมว่าความคิดส่วนตัวนะ แต่ของ125มันจะเชิดขึ้นนะ ประมาณนี้นะคน หลังๆก็จะข้างหลังก็จะต่ำหน่อยนะครับ ก็ ดู เพื่อนฝูงมากมายนะครับเพื่อนใครก็ ดูเอานะทุกคน บรรยากาศครับรอบๆ ที่จำนะ นี่ เอาละไปชมอินเสิร์ตสวยๆกันนะทุกคนไป
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought in.